เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะรัฐบาลจัดรายการพิเศษนะคะหัวใจไทยส่งไปเนปาลเพื่อระดมความช่วยเหลือและก็รับบริจาคเงินช่วยผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลค่ะ หน่วยงานทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะ ร่วมระดมความช่วยเหลือแล้วก็รับบริจาคเงินไปช่วยผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลโดยเมื่อคืนนี้ค่ะมีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นตัวแทนรัฐบาลในการรับมอบความช่วยเหลือผ่านการจัดรายการพิเศษหัวใจไทยส่งไปเนปาลถ่ายทอดสดผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าเพื่อแสดงน้ำใจให้แก่ผู้ที่กำลังเดือดร้อนจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นโดยมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะร่วมบริจาคเป็นจำนวนมากซึ่งพลเอกอุดมเดชเองก็ได้บริจาคเงินส่วนตัวจำนวน หนึ่งแสน บาทด้วยรวมยอดเงินบริจาคทั้งสิ้นเฉพาะเมื่อคืนนี้นะคะ สี่สิบแปดล้านสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้วนค่ะขณะที่นายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะก็เปิดเผยว่าพร้อมที่จะใช้สื่อในสังกัดของกรมประชาสัมพันธ์ช่วยเหลือและสนับสนุนรัฐบาลค่ะซึ่งความช่วยเหลือรวมไปถึงน้ำใจไทยในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่เนปาลนะคะก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรเทาทุกข์แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะย้ำนะคะว่าสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่จะบริจาคเงินนะคะในนามของรัฐบาลไทยในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวครั้งนี้นะคะสามารถร่วมบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะสาขาทำเนียบรัฐบาลค่ะชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลเลขที่บัญชีนะคะ ศูนย์ หก เจ็ด ขีด ศูนย์ ขีด หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ขีด หก นะคะเบื้องต้นก็อย่างที่บอกว่าเมื่อคืนนี้เฉพาะรายการพิเศษที่รัฐบาลจัดขึ้นก็ได้เงินไปแล้วประมาณ
ค่ะ
สี่สิบแปด ล้านบาทแต่สำหรับความเดือดร้อนของชาวเนปาลตอนนี้ยังคงมหาศาลนะคะแล้วก็
ค่ะ
รอน้ำใจของคนไทยที่จะร่วมบริจาคอยู่ค่ะ
ค่ะถึงแม้ว่ารายการเมื่อวานจะผ่านไปแล้วแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะช่องทางยังเปิดให้คุณผู้ชมได้สามารถที่จะร่วมบริจาคมากันอยู่นะคะ
ค่ะ
นอกจากช่องทางของรัฐบาลแล้วยังสามารถให้คุณผู้ชมนะคะได้ร่วมบริจาคได้อีกหลากหลายช่องทางนะคะนอกจากเงินแล้วยังมีพวกอุปโภคนะคะเครื่องอุปโภคบริโภคหรือว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ยารักษาโรคก็ตามนะคะมาบริจาคกันได้นะคะตามช่องทางต่างๆด้วยรวมไปถึงอีกสองบัญชีนะคะที่เปิดขึ้นบัญชีธนาคารกรุงเทพนะคะและที่บัญชีหลายคนอาจจะยังจดไม่ทันนะคะเน้นย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เก้า สาม หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม สี่ และธนาคารไทยพาณิชย์นะคะเลขที่บัญชี ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด